อันนี้ก็ เป็ดก็เริ่มทยอยไข่กันแล้วนะครับ นะครับก็คอกก็ยังไม่เสร็จเนาะแต่นี้เขาก็จะหาที่ไข่ตัวเองนะครับ ก็จะมีแอบไปไข่กันบ้างแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวหลังบ้านก็ต้องเคลียร์นิดนึงนะครับเดี๋ยวซ่อม คอกให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วก็จัดสถานที่ยังรกอยู่ นะครับ สถานที่ก็ยังรกอยู่ เดี๋ยวไปดูว่าไปไข่ไว้ตรงไหนมั่งนะครับ ทำคอกก็ยังไม่เสร็จดีนะครับเหลือประตู นะครับ ดูว่าเขาไปไข่ตรงไหนมั่งนะครับ เห็นมุดมาตรงนี้นะครับ เนี่ยแต่หลังบ้านต้องเคลียร์นะครับท่านผู้ชม เนี่ยยังทำอะไรไม่เสร็จดีเลย ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุยต่อนะครับ ครับ <laughs> ขอนั่นหน่อยพี่นา ดีกว่าเก่าเยอะอยู่ <laughs> ดีกว่ามันรก <laughs> นี่ครับก็ นี่ก็จะมีไข่นี่ที่เพิ่มมา ไข่ไว้ เหลือกี่ใบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ใบยังไข่ไม่ครบเลย10 ใบ พอดีนะครับตอนตัดต้นมะม่วงแล้วก็ต้นไม้ต้นมะม่วงล้มทับคอกก็ไม่ได้ มีเวลามาทำนะครับพอดีลุงพงษ์ทำคนเดียวก็ไม่ไหว นะครับ ตอนนี้ก็ได้น้องเข้ามาช่วยนะครับก็ โอเคทุกอย่างน่าจะเหลือเรื่องของ การจัดการภายในเนาะข้างนอกเสร็จแล้วนะครับอาจจะดูไม่สวยงามแต่ ใช้งานได้อยู่แล้วผมมองนะครับใช้งานได้อยู่แล้ว เอาพออยู่ได้เนาะเพราะว่าเอาวัสดุที่เราเหลือใช้เนาะมาทำ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าไปไข่ตรงไหน แถวนี้เปล่า ไข่ตรงนี้นะครับแสดงว่าจะไม่เข้ามา ตรงนี้มีไหมตรงนี้ไม่มี นะครับ ก็มาไข่รวมกันหมดเดี๋ยวค่อย จัดที่ไข่ให้เขา ให้ใหม่นะครับเพราะช่วงนี้เป็ดก็เริ่มไข่แล้ว นี่นะครับ ของลุงพงก็จะเป็น เศษอาหารนะครับเศษอาหารแล้วก็ช่วงไข่นี่ก็จะโรย รำเข้าไปนะครับ แล้วก็เสริมอาหารเป็ดไข่นิดนึงนะครับก็ง่ายๆเนาะครับ พรุ่งนี้ก็เหลือประตู แล้วก็เคลียร์ด้านในทำความสะอาดด้านในเตรียมรับสมาชิกใหม่นะครับ เตรียมรับสมาชิกใหม่ มีรอยถางหญ้ารอยอะไรนี่ครับ ใช่ไหมยังสดๆเถาวัลย์อะไรพวกเนี้ยนะ นี่ นะครับ ก็ทำคอกทำอะไรเดี๋ยวก็จะจัดสถานที่ให้เรียบร้อย นะครับ ครับท่านใด นะครับมีประสบการณ์มีแนวคิดดีๆนะครับ ก็แนะนำเข้ามานะครับของลุงพงษ์เองก็เอาแบบง่ายๆเนาะเน้นการใช้งานได้ ไม่ต้องสวยงามนะครับ ก็อย่างลุงพงษ์เองก็ไม่ใช่ช่างเนาะโดยตรง <laughs> นะครับ แต่แบบใช้งานได้นะครับ เป็ดออกไข่ได้ก็เลี้ยงหลายรุ่นแล้วนะครับ ใช้วัสดุเหลือใช้ที่เรามีนะครับลดต้นทุนให้มากที่สุดนะครับ ครับก็หากเราเป็นคนวิถีพอเพียงเราคือเพื่อนกันครับเข้ามาแลกเปลี่ยนกันเยอะนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ หากท่านเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องวิถีคนบ้านๆแบบพอเพียงด้วยครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ